นะ
เล่นอีกแล้วเล่นอีกแล้วคอนเทนต์อีกแล้ว
ไม่ได้คอนเทนต์ไม่ใช่คอนเทนต์อันนี้เรื่องจริงเลยอันนี้เรื่องจริงเลยอันนี้เรื่องจริงเลย
อะไร อะไร เออ
เจอกูแน่
เอาระเบิดใส่ใครอะ พี่พี่ระเบิดไม่ใช่เหรอ
หลายคนคงจะรู้ว่าสเก็ตกับระเบิดมันสามารถทำให้เราลอยไปสู่ความเคว้งคว้างอันไกลโพ้นได้ แต่ทว่าในคลิปนี้พี่โจ้นั้นลืมบางสิ่งบางอย่าง คุณคิดว่าพี่โจ้ลืมอะไร ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่โจ้ด้วยครับ แล้วไปดูกันครับว่าจะจบลงแบบไหน
พี่จะโดด
โอ้ย
พี่จะโดด
โอ้ย โอ้ย
พี่โจ้บแมน
เอ้า เฮ้ยแล้วมันไม่ลอยอ่ะเอ้ามันไม่ลอยอ่ะ
ลอยอะไร
พี่โจ้อาจจะต้องสกีผ่านหรือเปล่าไปยืนเฉยๆบ่ได้
เออต้องใช้ระเบิดต้องใช้ระเบิดนู้
ใช่ ถ้าคุณอยากลอยคุณต้องใช้ระเบิดเพื่อน เพราะว่าแพทช์นี้เพื่อนจะไม่สามารถโจมตีหรือว่าทำร้ายคุณได้ แต่ว่าผมนั้นใช้ระเบิดตัวเอง ควายโจ้จริงๆ
นู้พี่น้อง
น้องแบบอะไรวะเนี่ย
ผิดแผนค่ะผิดแผนผิดแผนค่ะผิดแผนค่ะ